อะไรเอ่ยคูณกันสามตัวได้ยี่สิบเจ็ด เราก็ไม่รู้แหละถ้าเราไม่รู้เราก็ทำเหมือนตอนเราหารสามสิบสองถูกไหมก็คือนั่งหารไปเรื่อยๆทีที่สองมันหารไม่ลงเราก็ลองแหละลองแม่สามหารดูก็จะได้ว่า ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเท่ากับสองอ่า สามคูณสามคูณสาม ซึ่งก็คือสามกำลังสามเพราะฉะนั้นนี่คือรากที่สามของสามกำลังสาม เนื่องจากว่าข้างในไม่ติดลบเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดึงลบออกก่อนตอนรากแล้วก็หาปกติได้เลยเพราะฉะนั้นสามรากที่สามของสามกำลังสามโอ้พูดแล้วก็สามเต็มไปหมดเลยเนาะเออเพราะฉะนั้นสามตรงนี้มันก็จะเหมือนตัดกันก็จะตอบว่าตัวนี้เท่ากับสาม ถูกไหม อ่ะ ต่อไปเรามาดูไอ้พจน์ข้างหลังที่เป็นเรื่องของเลขยกกำลังกันบ้าง สองกำลังหก กับหกสิบสี่ยกกำลังสามส่วนสอง สังเกตก่อนตอนแรกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสองถูกไหมฐานสองเพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนหกสิบสี่ให้กลายเป็นฐานสอง เมื่อกี้นี้เรารู้ว่าสามสิบสองเนี่ยคือสองกำลังห้า ถ้าเราเอาสองคูณสามสิบสองเนี่ยมันจะได้หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าหกสิบสี่เนี่ยจริงๆแล้ว มันก็คือสองกำลังหก ถูกไหม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามีหกสิบสี่กำลังสามส่วนสอง ก็คือเรามีสองกำลังหกกำลังสามส่วนสอง จากที่เราเคยเรียนมา บอกว่า ถ้าเรามี a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n มันย่อมเท่ากับ a กำลัง m คูณ n ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าตรงนี้มันเท่ากับสองกำลังหกคูณสามส่วนสอง หกคูณสามส่วนสองเนี่ย สองก็จะตัดหกได้เป็นสาม สามคูณสามก็จะได้เก้า โอเคไหมเอามันคูณกันเลยหกคูณสามส่วนสองได้เก้าโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ถามอะไรโจทย์ข้อนี้บอกว่า รากที่ห้าของลบสามสิบสองส่วนรากที่สามของยี่สิบเจ็ดเราก็ได้แล้วสรุป จากโจทย์เนี่ยเราได้ว่า รากที่ห้าของลบสามสิบสองเป็นเท่าไหร่ เป็นลบสอง รากที่สามของยี่สิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่เป็นสาม สองกำลังหกก็คือสองกำลังหก ข้างล่างหกสิบสี่กำลังสามส่วนสองนี่ไงหกสิบสี่กำลังสามส่วนสองเป็นสองกำลังเก้า สองกำลังหกกับสองกำลังเก้ามันตัดทอนกันได้ถูกไหม อ่ะตัดได้เป็นอะไร ตรงนี้ค้างไว้เหมือนเดิม ได้เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสามถูกไหมเพราะเหมือนกับเอาสองกำลังหกหารบนหารล่าง อันนี้มันจะตัดกันไปสามตัวเหลือสองกำลังสาม สองกำลังสามคืออะไรสองกำลังสามก็คูณกันได้แปด ตรงนี้บวกเศษส่วนธรรมดาทำคอรนอเป็นไหม คอรนอของสามกับแปดก็คือยี่สิบสี่ถูกไหมเอามันคูณกันเลยเพราะฉะนั้นก็คูณไขว้เอา แปดคูณลบสองกลายเป็นลบสิบหก อย่าลืมนะคะเวลาคูณเข้าไปเนี่ยคูณไอ้เครื่องหมายข้างหน้าด้วยจะเป็นอะไรที่ work ที่สุด โอเคสามคูณหนึ่งได้บวกสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันได้ลบสิบสามส่วนยี่สิบสี่ เหลือบดูค่ะ นี่ไง choice ข้อหนึ่งถูกไหมลบสิบสามส่วนยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วข้อนี้มีอะไรไหมก็ตอบได้เลยว่าจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำหรับข้อนี้แค่เราหารากของรากคี่ของจำนวนที่เป็นลบได้ โอเคไหมตรงนี้เราหาได้ตรงนี้เรารู้จักการเปลี่ยนฐานให้ให้มันเป็นฐานสองเหมือนกันแล้วก็เรื่องเลขยกกำลังธรรมดา แล้วก็ใช้คุณสมบัติอีกเล็กน้อยก็จะสามารถคิดข้อนี้ได้แต่ทีนี้จากโจทย์ข้อนี้เนี่ย น้องๆหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไม่รู้อะไรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบได้ สังเกตไหมว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเนี่ยพี่จำได้เองว่าสามสิบสองเนี่ยมันคือสองกำลังห้าพี่สามารถตอบได้ตั้งแต่ต้นความโดยไม่ต้องมานั่งแยกอะไรเลยทั้งสิ้นว่า รากที่ห้าของลบสามสิบสองเนี่ยมันก็คือลบสอง ถูกไหมถ้าพี่จำได้ว่า ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือสามกำลังสามพี่ก็ตอบได้เลยว่ารากที่สามของยี่สิบเจ็ดตอบสาม ถูกปะ ถ้าพี่จำได้เลยว่าหกสิบสี่คือสองกำลังหกพี่ก็จะสองกำลังหกเนี่ยโจ๊กกับไอ้สามส่วนกำลังไอ้ ยกกำลังสามส่วนสองแล้วก็จะคิดอะไรออกมาได้อย่างรวดเร็วโดยที่พี่ไม่ต้องไปนั่งแยกว่าตกลงแล้วจริงๆหกสิบสี่ อ่ะสองหารไปทีละตัวนะอ่ะสองหารหนึ่งตัวได้สามสิบสองหารต่อเหลือสิบหกหารต่อไปเรื่อยๆอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ถ้า ถ้าสมมุตินะ น้องท่องอะไรบางอย่างได้เนี่ย น้องจำอะไรบางอย่างได้เนี่ยความได้เปรียบมันจะมี เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยนะคือพี่จริงๆพี่ก็จำได้พี่ก็เลยอยากจะให้น้องเนี่ยจำได้เหมือนพี่โอเคไหมเพราะฉะนั้น ตัวที่จะน่าจำที่สุดก็คือแม่สองแม่สาม โอเคปะ สองกำลังหนึ่งเท่ากับสองอันนี้ทุกคนคงจะจำได้คือยังไงก็ต้องจำได้ถูกไหม สองกำลังสองเท่ากับสี่ สองกำลังสามเท่ากับแปด สองกำลังสี่เท่ากับสิบหก สองกำลังห้าเท่ากับสามสิบสองคูณสองไปเรื่อยๆถูกไหมสองกำลังหกเท่ากับ i หกสิบสี่ สองกำลังเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองกำลังแปดเท่ากับสองร้อยห้าสิบหก สองกำลังเก้าเท่ากับห้าร้อยสิบสอง สองกำลังสิบเท่ากับหนึ่งศูนย์สองสี่ ถามว่ามีความจำเป็นไหมที่จะต้องจำ อืม พูดว่าจำเป็นก็ไม่ถูก เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าสมมติเราจำไม่ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเหล่านี้ที่เรามีอยู่ในโจทย์เนี่ยมาค่อยๆนั่งแยกด้วย ตัวเล็กๆได้ถูกไหม พวกสองพวกสามพวกห้าอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราจำได้เนี่ย โอกาสที่เราเข้าไปปุ๊บเราเห็นปุ๊บ มันใช้ได้เลยเนี่ย ก็มีอยู่ถูกปะ อ่ะฮะ ซึ่งเรารู้ดีอยู่แล้วว่าข้อสอบ N เนี่ย ปกติเราจะใช้เวลาทำข้อละประมาณสามนาทีเท่านั้นเอง อย่างข้อนี้มันเป็นข้ออะไรที่ง่ายถูกปะ ถ้าเราใช้เวลาสามนาทีเต็มๆ และไอ้ข้อที่มันยากเนี่ย เราอาจจะต้องใช้มากกว่านั้น แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนมาทดทดแทน เพราะฉะนั้นข้อไหนที่มันง่ายเนี่ย เราควรจะทำอะไรให้มันเร็วที่สุด โอเคปะ และการที่เราจะทำเร็วได้เนี่ย เราต้องมีพื้นฐานที่ดีพอสมควร ถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่ดีพอสมควรเนี่ย เราก็ต้องจำได้ดีพอสมควรเช่นกัน โอเคไหม อืม ถ้าเราจำได้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่ไม่ต้องมานั่งแสดงแล้ว อันเนี้ยตอบลบสอง อันเนี้ยตอบสาม อันเนี้ยตอบ อะไร มีสองกำลังหก หกคูณสามสิบสอง ก็ได้เก้า ก็กลายเป็นสองกำลังเก้า เสร็จแล้ว โอเคปะ เนี่ยคือแม่สอง ท่องง่ายๆ สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ โอเคปะ ถ้าเป็นแม่สาม พี่ว่าท่องถึงประมาณสามกำลังสี่ สามกำลังห้านี่ก็เหลือเฟือแล้วล่ะ สามกำลังหนึ่งเท่ากับสาม สามกำลังสองเท่ากับเก้า สามกำลังสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด สามกำลังสี่ก็เหมือนเอา สามกำลังสองคูณกันสองครั้งถูกไหม ก็จะเหมือนเอาเก้าคูณกันสองตัวก็ได้แปดสิบเอ็ด สามกำลังห้าก็เหมือนเอาสามไปคูณกับสามกำลังสี่ เพราะฉะนั้นก็ได้สองร้อยสี่สิบสาม พี่มั่นใจไม่พ้นนี้หรอกค่ะ ถ้าสมมุติว่า มันพ้นจากนี้ไป